ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย และเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ฟู้ดไรเดอร์นะครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมจะไปรับออเดอร์ Shopee Food ไปส่งตรงใกล้ๆนี่เหมือนกันนะครับ ก็ตรงใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละนะครับก็ทำไมเหรออาทิตย์เนี้ยผมไม่ได้แบบว่าวิ่ง Shopee Food ทั้งอาทิตย์เลยนะผมวิ่งแต่ส่งคนแล้วก็ส่งพัสดุ Grab inDrive Maxim พวกนี้นะครับ Shopee เราไม่ได้วิ่งทั้งอาทิตย์อะแต่ระดับไรเดอร์ผมอยู่คลาสสิกอยู่อะถ้าเราไม่ได้วิ่งทั้งอาทิตย์อะแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอะระดับไรเดอร์เราก็จะลดค่ารอบเราก็จะลดอันนี้ผมวิ่งเพื่อที่จะรักษาค่ารอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป let's go ตอนนี้ถึงร้านนะครับ รับของแล้วครับไปส่งลูกค้ากันลุย เรียบร้อยครับจัดส่งเสร็จแล้วครับทุกคนไอ้ห่าเอ้ยหมานี่ก็เห่า เรียบร้อยครับจัดส่งครับอาทิตย์นี้ Shopee ผมวิ่งไปแค่1ออเดอร์นะครับเพราะว่าผมจะรักษาค่ารอบ ระดับคลาสสิกไว้นะครับ ถ้าเราไม่วิ่งShopee ทั้งอาทิตย์นะครับอีกอาทิตย์หนึ่งค่ารอบเราก็จะลดนะครับผมนะ สำหรับคนที่ถามมานะครับว่า ไม่ได้วิ่ง Shopee 1อาทิตย์ค่ารอบมันจะลดไหมคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็นั่นแหละครับวิ่งสัก1ออเดอร์นะครับอีกอาทิตย์ค่ารอบก็เหมือนเดิม เพราะว่าผมไปวิ่งค่ายอื่นไง โอเคครับเจอกันครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม